สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเต๋าขยี้บี้โซเชียลค่ะ พี่ว่านะ คือคนดูอ่ะ คนดูชอบ คนเสพข่าวชอบนี่มันต้องฆ่ามันไม่ได้ตายง่ายๆหรอกมันเป็นการฆ่าตัวตายคือคนไทยเราเสพละครเยอะไง เราเสพละครเยอะพอใครเสียชีวิตเสร็จปั๊บเนี่ยนักข่าวรู้ความจริงหมดแล้วว่าตายยังไงนะคะหรือคนในวงในจะรู้หมดแล้วว่าเสียชีวิตยังไงแต่ว่าด้วยที่แบบว่าเสพละครกันเยอะแล้วก็บางช่องเนี่ยเขาจับจุดได้ไงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโยงไปเป็นฆาตกรรมเนี่ยมันจะขายได้หลายวัน มันขายได้หลายสัปดาห์บางคนขายได้เป็นปีเลยนะอย่างกรณีลุงพลจำได้ใช่ไหม ลุงพลอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนก็ชอบจนลุงพลโด่งดังขึ้นมาไปออกอัลบั้มเพลงมีเต่างงเต่างอยออกมาเยอะแยะมากมายมีเงินเก็บเป็นลูกกี่ล้าน มีบ้านมีอะไรมาโอ้ยสารพัดสารเพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการเลี้ยงข่าวเขาก็จะเลี้ยงข่าวเลี้ยงข่าวทั้งที่ว่าในเนื้อเนี่ยนักข่าวมันรู้กันหมดแล้วว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นี่แหละค่ะ คนนักข่าวก็เลยต้องเลี้ยงข่าวแล้วก็ประจวบเหมาะกับคนเนี่ยชอบเสพดราม่าอยู่แล้ว บางช่องเขาชอบสร้างคอนเทนต์ให้มันเป็นดราม่านะครับพอเป็นดราม่าเสร็จปั๊บมันขายได้ไงสมมุติว่าเราดูใน YouTube อย่างเงี้ยปกติสื่อเนี้ยอะคนดูประมาณ100,000แต่พอมันมีประเด็นดราม่าขึ้นมาคนดูขึ้นมาเป็นหลักล้านขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันสามารถที่จะต่อยอดต่อแขนงมาได้เรื่อยๆแต่คนที่เขาวิ่งข่าวหรือทำข่าวหรือคนที่เขาอยู่ในวงการจริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นการสร้างคอนเทนต์ต้องระวังนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีละครเนาะเราก็มาเสพข่าวข่าวก็เป็นละครแทนช่องต่างๆแล้วนะฮะ มันก็ส่งผลนะบางทีอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายแต่พอเป็นฆาตกรรมเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกนั้นพวกนู้นพวกนี้เข้ามากันเยอะสังเกตไหมก็จะเป็นคนหน้าเดิมๆกลุ่มเดิมๆและทุกคนก็จะชี้บอกฆาตกรรมฆาตกรรมฆาตกรรมบางทีนั่งอยู่ในห้องคนเดียวแล้วหลับตายไปก็บอกเป็นฆาตกรรมก็เลยงงว่ามันเอาอะไรมาวัดกันแน่เพราะว่าอย่าลืมว่าในสถานที่บางในสถานที่เนี่ยที่เขาบอกฆาตกรรมฆาตกรรมกล้องวงจรปิดกี่ตัวล่ะ มันดูจากกล้องวงจรปิดมันก็รู้แล้วว่าฆาตกรรมหรือว่าโดนฆ่าตัวตายจริงๆแล้ว พี่ว่าหลักฐานน่ะอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขามีหมดแล้วว่ามันเป็นฆาตกรรมหรือว่ามันเป็นฆ่าตัวตายเขารู้หมดแล้วเพราะว่าเขาดูแล้วแล้วก็เขาเห็นภาพแสงสีเสียงครบขนาดนั้นแล้วเขาก็รู้หมดแล้วแล้วพยานหลักฐานมันก็มีมาหมดแล้ว ก็มันพูดยากเนาะบางทีเขาก็อยากได้เรตติ้งเนาะ เราก็ต้องอย่าลืมว่าณปัจจุบันนี้การแข่งขันโดยเฉพาะสื่อการนำเสนอข่าวเนี่ยมันสูงมาก ไม่ต้องข่าวบันเทิงเลยข่าวการเมืองก็สูงข่าวเห็นไหมข่าวน้ำท่วมนักข่าวต้องลงพื้นที่หมดเลยเห็นไหมใช่ไหมนักข่าวต้องลงพื้นที่เองหมดแล้วก็โอ้ดราม่าเยอะแยะมากมายสารพัดสารเพยิ่งมีดราม่าคนยิ่งชอบมันทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนไทยชอบเสพดราม่าค่ะสุดท้ายมันก็จะเป็นความจริงที่ปรากฏออกพอเป็นความจริงปรากฏออกมันก็ไม่มีใครบอกว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงหรอกค่ะทุกคนก็จะเงียบแล้วก็จะหายไปแล้วก็ต่อไปมันก็จะมีข่าวอันใหม่เกิดขึ้นมาใหม่อีกค่ะ ก่อนเขาคำว่าผู้ต้องหาไม่ได้หมายว่าเขาผิดนะฮะหลายคนผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเพราะเขาเข้าไปสู้คดีในศาลแล้วเขาหลุดมาก็เยอะนะพี่เต๋าเคยเห็นน่ะหลายคนหลุดนะคะศาลสั่งไม่ฟ้องศาลยกฟ้องก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเสพสื่อเราต้องเสพอย่างมีสตินะคะแล้วก็อย่าพยายามสร้างดราม่าเยอะพี่เห็นแล้วบางคนชอบสร้างดราม่าสร้างจนแบบกลายเป็นนิยายเป็นละครไปเลยอ่ะทั้งที่ว่าในเรื่องจริงมันไม่มีอะไรเลย บอกแล้วคนไทยชอบดราม่าและกลุ่มที่มาบอกเป็นฆาตกรรมมันก็เป็นคนกลุ่มเดิมๆเธอสังเกตไหมเป็นคนกลุ่มเดิม เรารู้อยู่แล้วว่าดาราคนนี้ตายเพราะอะไรเรารู้อยู่แล้วว่า น้องคนนั้นตายเพราะอะไรเราทำงานตรงนี้ทำไมเราจะไม่รู้ตัวคนถามยังรู้ดีกว่าพี่เลย เรายังรู้ดีกว่าเขาเลยแต่เราไม่พูดเท่านั้นแหละเราก็นั่งอมยิ้มไปแล้วก็เสพดราม่ากันต่อไป ไม่ใช่สังคมบางทีบางคนมันก็เป็นจริงๆแต่เขาไม่ได้บอกเราไงหรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นก็ได้คิดไม่ออกบอกซึมเศร้าอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะว่าหลักฐานมันก็เริ่มโผล่มาเรื่อยๆเนาะ หลักฐานโผล่มาเรื่อยๆตัวละครโผล่มาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็รู้เองว่าตกลงเนี่ยอันไหนจะเป็นของจริงของปลอม แค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกับ TVPOOL ทุกช่องทางด้วยนะคะ